สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง Buabucha Hahay กันต่อนะครับ เราอยู่ในเกม One Piece Burning Blood นะฮะ เรามาดูนะครับว่าในโหมด Versus วันนี้เราจะลองใช้ตัวไหนดี มาเลยนะครับ เราลองใช้นี่นะครับ
俺だが
นี่ เราใช้บักกี้ดูนะ โจรสลัดบักกี้ต้องมาเจอโจรสลัดด้วยกันนะครับ เจอตัวไหนดี โจรสลัดด้วยกัน
俺の力。
นี่แล้วกันนะครับ โอ้อีวันคอฟมา มา ฉากใต้ทะเล มาเลยครับ บักกี้สู้ ดูซิว่านะครับ บักกี้เมื่ออยู่ใต้ทะเลจะสู้ไหวไหม นี่ ฉากใต้ทะเลลึกนะครับ มีปลาหมึก ปราสาท ของนางเงือกนะครับ มา อย่าทำให้ฉันขำดีกว่าน่ะ เจ้าหมวกฟางอยู่ที่นี่ จะช่วยฉันเหรอเนี่ย
喋ってんだよお前。
เงียบไปเลย
着込みやがって。
เนี่ยเป็นความผิดของนายเองนะ
弱い。
เจ้าคนขี้ขลาดและอ่อนแอนะครับ
バタ足がついてなっきゃびれ。
ฉันไม่มีอะไรจะทำกันได้แล้วเอาเจ้าบักกี้เหมือนกัน
放題てめえの顔見たくド派手に決めたら。
คือเหตุการณ์เมื่อเราจับคู่กันนะครับ ตัวละครคำพูดก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ หุบปากไปได้เลยพวกแก ฉันจะเอาหัวของนายเองอีวันคอฟ
にやれるかしら、クロコボーイ。
น้อยตามมาเชื่อจะเล่นงานฉันหรืองั้นเหรอเขาก็ได้ อ๋อ เอาละฮะ โอ้โห อีวันคอฟตัวใหญ่มาก โอ้โห นี่ โอ้โห เก่งอ่ะ หลบ อืม อันนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้โห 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 ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อีวันคอปมาสิ โอ้โห นี่ไงเล่าอย่างเงี้ย นี่ โอ้โห มา บัก เมื่อกี้บักกี้เราแพ้ไปหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โห มันโถ มันทำเล่นงานเราด้วยว่าเราเล่นงานมัน โอ้โห มันปล่อยตัวได้ นี่ไงเรา โอ้ โอ้ยมันใช้ดาบไม่ตาย เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ดาบไม่ตายเหมือนกัน มาใครเร็วกว่า เร็วกว่าอีวันเข้ากับบักกี้ มา ฉันใช้ก่อน <laughs> นี่ <laughs> เอาไปเลย นี่ไงเล่า <laughs> ลุกขึ้นมาบักกี้ ไม่รู้จะอีวันขอเป็นไงเล่า นี่เขากระไดฮะ โอ้โห โอ้โห กระเด็นเลย ทำลายปะการังธรรมชาติเงี้ยเหรอ อุ้ยปลาหมึกยักษ์ตื่นแล้ว นี่ไงเขากระได มาเลย ไม่โดนนะครับ นี่ไงเล่า ต่ออีกที ไม่โดน กำกำบาสุก้า ไม่โดนนะฮะ
やるか。
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ มาด้านหลัง ด้านหลังเหรอ รับไปเลย ไปเลย นั่นไงเล่า เรียบร้อยนะครับ เออ ฉันชนะแล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย